ตัวอย่างต่อไปนะจะสังเกตได้ว่าครูจะพยายามใช้โจทย์คล้ายๆเดิมที่คุณนักศึกษาจะได้เปรียบเทียบดูนะคะ x กำลัง2ลบ 17x ลบ 18 นะคะแยก factor ได้นะคะดูที่เทอมหน้าก่อน x กำลังสองแสดงว่ามาจาก x กับ x ของแต่ละวงเล็บนะคะหน้าคูณหน้าได้หน้าตัวนี้นะคะทีนี้มาดูข้างหลังครูให้สังเกตเครื่องหมายอย่างนี้ทุกครั้งนะคะได้ลบแสดงว่า2วงเล็บนี้จะต้องมีเครื่องหมายต่างกันนะคะต่างกันเป็นบวกวงเล็บหนึ่งลบวงเล็บหนึ่งใส่ไว้ก่อนก็ได้ค่ะ18แยกตัวประกอบได้เป็น1คูณ18 2คูณ9 3คูณ6นะคะเวลาเราจับใกล้คูณใกล้ได้บวกไกลคูณไกลได้ลบ2ก้อนต้องมีเครื่องหมายต่างกันนะคะเอาที่หักล้างกันแล้วได้ลบ17นะคะต่างกัน17ก็ต้องเป็นอันนี้แต่คราวนี้เหลือลบแสดงว่าลบต้องอยู่ตรงค่ามากบวกต้องอยู่ตรงค่าน้อยเวลาเราจับใกล้คูณใกล้ได้ x ไกลคูณไกลลบ 18x นะคะหักล้างกันแล้วเหลือลบ 17x เท่ากับเทอมตรงกลางตรงนี้พอดีค่ะอันนี้ก็แยก factor ได้เป็นแบบนี้นะคะ